สวัสดีท่าน single กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ เรามาอยู่กันในเกมเศรษฐี line นะครับ ขอบอกไว้ก่อนนะ ของผมเนี่ยไม่เหมือนของชาวบ้านเขาของคนอื่นที่เขาแคะๆกันนะ ต้องมีตังเป็นหมื่น ต้องมีเพชรเป็นล้าน ผมอายุเท่านี้ เพราะผมไม่ได้โกงไม่ได้ ไม่ได้โกงหรือว่าไม่ได้มีโทรศัพท์หลายเครื่องที่เขาโกงโกงกันนะ โอ้ได้เพชรเลยใช่ลืม มันต้องมันต้องให้ถึงสามครั้งก่อนแล้วก็ค่อยเปิดมันจะได้เพชร มีคนเขาบอกมานะ ก็ตาม ที่จริงได้ลูกบาศก์ลายด้วยใช่ ได้ลูกบาศก์ลาย ใช่ เข้าผิด จริงได้ลูก โอ้ย แล้วก็ถูกเกินไป จริงๆได้ลูกบาศก์ลายด้วยแต่ว่า แต่ที่มัน แต่ที่มันสูญไปเนี่ยก็เพราะว่า ผมเล่นเยอะไปหน่อยแต่มันได้แต่ลูกบาศก์แบบเนี้ย แต่มันก็ที่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเสียดายจังกะว่า ใจผงไอ้ผงไอ้ผงผนึกลับเนี่ย ใจใจผงเนี่ย ถึงเนี่ยถึงแปดสิบแล้วค่อย แล้วก็ค่อยใช้สุดท้ายก็โอ้ ไม่ได้ใช้ ไอ้นี่มัน เอาไปมันกินพื้นที่มันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของผมนี่ไม่ใช่เหมือนของคนอื่นเขานะ คืออยู่ในระดับกากเลยของคนอื่น การ์ดเอสบวกเป็นเท่าคือดู มีทุกการ์ดเอสอ่ะเออ แต่ของผมไม่มีที่จริงผมได้การ์ดเอสบวกแล้ว มันเป็นอะไรวะ ที่เป็นรูปเป็ดอ่ะมัน ใช่แต่ผมไม่เอาอะเกลียดที่สุดเลย การได้การ์ดเอสที่มันไม่ไม่ใช่เป็นคน ได้เป็นกระต่ายได้เป็น เป็ดได้เป็นหมี เกลียดเกลียดอ่ะเออ คนเพราะว่า กระตุ้นมาหน่อย แล้วก็มาดูของรางวัลที่จะได้กันนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ ใช่ ประมาณนี้นะครับของรางวัลจะได้ เร็วไปหรือเปล่า ดูให้ทันแล้วกันอืม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ไอตัวเนี้ยหามาตั้งนานไม่เจอ ขนาดเปิดการ์ดแล้วยังไม่เจอ ใช่ ก็ มาลองเล่นกันดูนะครับ ลองเล่นกันดู เอาแบบ นี้แล้วกัน เอ้ยเดี๋ยว ไม่ ไม่ ไม่เชิญ ป่านนี้กี่โมงแล้วเดี๋ยวดูกัน ตีห้า ตีห้าหัวรุ่งนะ ตีห้าคือห้า ห้าโมงเช้าอ่ะ เออ ตีห้า ใกล้รุ่งอ่ะ เออ โด ป่านนี้ใครมันจะเล่น ตื่นไปโรงเรียนกันใครจะมานั่งเล่นอยู่ อ้าว ไม่มีใครเล่นเลยเนี่ย ทำไม ทำไม เล่นแบบนี้ก็ได้วะ น่าจะมีคนเล่นนะ เออ อันนี้หมุนไปสักอันดีกว่า หมุนไปอีก หมุนไปอีก โอ้ ได้แต่นี้ โอ้ เอาอ่ะ อันนี้ก็อันนี้แล้ว ได้แต่อันนี้เหรอ โอเค ผมจะเล่นตาครั้งเดียวพอ อืม ก็ไม่เอาเลยมั้ย ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงพอดี ปกติบอยนี้ที่ผมใช้เนี่ย คาดหวังอะไรไม่ได้เลย การ การทอยลูกเต๋า บางทีทอยกับว่าลงแบบลงเจ็ดแล้วเนี่ย ไม่ลงเจ็ดอ่ะ เออ ไปลงอะไรชู่ไปออกแปดออกเก้า เราดูเครื่องรางเขาอะ ไม่มีอะไร วันนี้เครื่องรางที่ผมใช้ก็ประมาณนี้ ไม่ได้หรูหราหรือ ของคนอื่นเขานะ เพราะว่า เพิ่งเล่นมาได้ไม่นาน ใช่ ก็ของคนอื่นเขาแบบมีมือถือหลายเครื่องไง ใช่ที่เขาเห็น ที่เห็นแบบว่าเขามีเพชรเยอะ มีมือถือหลายเครื่องไง แล้วเขาก็ชักไอ้เขาปลอมขึ้นมา แล้วเขาก็ ไปเล่นกับ กับไอ้เขาปลอมที่ที่แบบเขาสร้างอ่ะ ใช่ ก็เล่นกับไอ้เขาปลอมของเขา แล้วเขาก็ได้เยอะเลย ตีว่าอยู่ที่หนึ่งได้เป็นล้านเป็นล้านกันนะ ได้บินเลยฮะ การที่จะมีเกาะครบนี้ ไม่ใช่ว่ามีได้แค่เกาะนะ เคล็ดลับมันต้องซื้อบ้านไว้สักหลัง ไม่อย่างนั้นแล้วก็ถ้าเราไปตกตรงที่ ตรงที่แบบ ที่เป็นที่ขาวๆเรียกว่าอะไรวะ ตรงนี้ ตกตรงนี้ เปิดการ์ดดวงเนี่ย บางทีไปตกปุ๊บได้ยกเมืองให้เพื่อน เราก็ต้องเสียเกาะไป เขาว่าอะไรเขาเปิดมัมมี่เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนผมกดหรือเปล่า เดี๋ยว ผม เน็ตผมกากครับขอโทษด้วยที่เน็ตกาก ก็เน็ตกาก หน้าปากซอยมี เสา โทรศัพท์สัญญาณ True Move แต่ผมไม่ได้ใช้ True Move ใช้ของ ของค่ายอื่นนะ True Move ก็ใช้มือถือผมใช้ได้สองซิมแต่ที่เล่นเน็ตอยู่ไม่ได้ของ True Move นะ เล่นเน็ตของค่ายอื่นอยู่ เน็ตก็กากอ่ะ เอา ซื้อต่อไปกัน ไหน อือหือ สิบตรงนี้เลยเหรอ ทำ อือหือ ยกมือยกมือ ไอ้ยาสลับเมืองไม่จริงนะมันจะสลับกอกกับอะไร บ้านมัน ป้องกันสิจ้า เราจะมาเอาก้าวกันเลยนะ ถึงไหมเอ่ยบอกเลี้ยวไปจะเป็นปาโน่นะ ก็ ซื้อไปก่อน สร้างสร้าง โห มีตั้งแปด เอ็ม แต่เรามีแค่สี่ เอ็ม ไหนหวาอืมได้เก้า เอ็ม ไหนหวา โหถ้ากินกันไม่ลงนี่ผมต้องแพ้แน่เลย ใช่หมดรอบซะก่อน เราต้องรีบชนะแล้วก็มีเยอะขนาดนี้ แต่จะทำได้ไหมก็ไม่รู้นะ ใช่ ไหนอ่ะ ไม่ถึงว่ะ ใช่ จะเอาเกาะสักหน่อยแต่มันไม่ถึง เท่าไหร่ สิบสอง เอาน้อยๆไปก่อน อย่าเยอะไอ้ยา เออนิดเดียวพอเดี๋ยวเตาเยอะเดี๋ยวเราจะแพ้ ก็เยอะ เอาเยอะแล้วทำให้เพื่อนชนะอย่างนี้มันไม่ดี เราก็กดนิดเดียวพอ อืมเสือกไปได้ห้าอะไรวะ เออ เขาได้นี้ นี้ได้เท่าไหร่แล้ววะ เหลือเท่าไหร่ละ เอามาแล้ว โดกูขี้มาแล้ว ใช้ไม่ยังคิดอืม ได้หกอะไรวะ โด อย่าบินนะ เออนึกว่าจะได้เรือ ถ้ามันได้ ถ้ามันได้บินนี่ แพ้เลย มันต้องเอาเกาะแน่เพราะว่าผมวางเกาะไว้ตอนนี้ เน็ตผมหลุดเลย เน็ตใช่ เออเออไม่ลง โลภมากลาภหายก็ว่า แต่เขาก็โลภมากจริงๆ ก่อน เขามีการนางคว้าอยู่ ไม่ก็ได้สองอันนะเอาอันเดียวเลยผมไปตกนะ นึกว่าก็ได้สองอัน ลืมได้เหรอ ออกเขาก็เอาน้อยๆเหมือนกันเขาเขาไม่กะนะนานนี้ ก็ ไม่ถึงอ่ะ ทุกทีเลยตรงนี้ โหไม่ถึง อืมแต่ไม่ตังซื้อเกาะไหมเนี่ย ก็ใช้การนางคว้าครับก็มีหรือเปล่า ไม่ใช้นะ ไอ้ยาร่มไม่ตะมานเป็นยังไงวะ โดเซ็งเบย ร่มไม่ตะมาน เมื่อวานเล่นร่มตะมานดีดีแต่วันตะมานเนี่ย ใช่ เราก็ได้สองอันนะ เดี๋ยวให้ดูการ์ดร่มนี้ก่อน เนี่ยการ์ดร่มเนี้ย ถ้าเพื่อนใช้การ์ดนางขวามันจะป้องกันการใช้การ์ดนางขวา ได้ใช่ แต่ใช้ไม่ได้อุ้ยได้สิบสองเลย เขา ทำตัวเขาเองครับถ้าเขาไม่ได้อันนี้ก็อาจจะแพ้เลยนะครับ แต่ผมน่าจะ ไปบินดีกว่าบินถึงไหมขอให้ถึงนะ ไอ้ยาได้บินได้บินได้บิน บิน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 ไอ้ยา ไปตรงนี้นะ เอาไปครับโลมากราบหายครับ บอกเลยโอ้โห เดี๋ยวแพ้อีกแล้ว ไม่เออ ซื้อไปเลย เขาจะชนะ สิบถึงไหม เอ้าเลย ถึงครับโอ้โห ถึงครับ ชนะเลยหรือเปล่าไม่รู้ สาม โอ้หก พอมาลงนี่ก็อาจจะชนะเลยก็ได้ ไม่ถึง ตรงไหนได้เจ็ดเอาเจ็ดไปก่อน ถึงหรือเปล่าเจ็ด เอาไปเหรอ นึกว่าเจ็ดเมื่อกี้ดูผิดได้ไงวะ สิบ ก็ไปยาวๆเลย ถึงไหม อุ้ยสิบด้วยอุ้ยนะแล้วครับพี่น้องครับ โอ้โห เขาทำต่อเขาเองครับที่จริงไม่ได้ใครทำครับ เขาไปลงอันนี้มากเกินไปครับ โอ้โหชนะ ครับ อือหือ ไม่เล่นครับออกครับ ไม่ใครมาท้าดวลเนี่ย ไม่ครับ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ ผม Tun single ขอตัวลาไป ก่อนโอ้โหยาฮูยาฮูโอ้โห